วัดลอดช่อง เดิมชื่อ วัดมหาเถรคันช่อง ตั้งขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลาง โดยคาดว่าสร้างขึ้นราวปีพศ สองพันสองร้อย ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปีพศ สองพันสองร้อยสิบ ซึ่งหมายถึงการได้รับรองให้เป็นวัดที่มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาได้อย่างถูกต้องตามพระพุทธศาสนา ชื่อลอดช่อง เพี้ยนมาจากคำว่า ลอดช่อง ที่ปรากฏในหลักฐานเก่าคำให้การของขุนหลวงหาวัด สันนิษฐานกันว่าพระมหาเถรคันช่อง ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเอกาทศรสทรงสร้างวัดนี้ และจำพรรษาณที่แห่งนี้จนถึงมรณภาพ ภายในวัดประกอบด้วยพระอุโบสถ วิหารหลวงพ่อขาว ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไล และวิหารพระโคดม รวมถึงพระพรหมไตรลักษณ์ ศาลาการเปรียญ กุฏิทรงไทย หอสวดมนต์ หอระฆัง และฌาปนสถาน พระอุโบสถมีเจดีย์ทรงระฆังฐานย่อมุม ซึ่งคาดกันว่าอาจบรรจุอัฐิของผู้สร้างวัดไว้ภายใน วัดนี้ตั้งอยู่นอกเกาะเมืองอยุธยา ตามแนววัดด่านอื่นๆ ซึ่งถือเป็นเส้นทางป้องกันกรุงในยุคสมัยโบราณ เช่น วัดเจ้าชาย วัดวรเชษฐ์ เป็นต้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันทางศาสนาและชุมชน ปัจจุบันวัดยังคงมีความสงบและศักดิ์สิทธิ์ เป็นดั่งศูนย์รวมศรัทธาของชุมชนท้องถิ่น แม้จะเงียบสงบแต่มีความหมายลึกซึ้งทางประวัติศาสตร์ ด้วยกาลเวลาที่หมุนผ่านกาย แต่หัวใจแห่งศรัทธายังคงไม่เลือนหาย ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน เดินทางสู่วัดลอดช่อง วัดมหาเถรคันช่อง ระตำบลบ้านป้อม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นด่านแห่งความศรัทธา ยังเคยเป็นแนวป้องกันกรุงศรีอยุธยาอีกชั้นหนึ่ง ยามปลายกรุงเก่า พระแสพระพุทธคุณที่เคยสวดพร้อมกันในวัดรอบนอกนั้น ยังทอแผ่ความปลอดภัยมายาวนานถึงวันนี้ ขอเชิญท่านแล้วที่ควรมาเยือนร่วมกราบสักการะหลวงพ่อขาว อันเป็นศูนย์รวมจิตใจ ช่วยให้ใจมั่นคงและชีวิตเปี่ยมสุข เก็บภาพศรัทธาศาลาศักดิ์สิทธิ์กลับคืนไป พร้อมปลุกพลังบุญในหัวใจให้เรืองรอง มาเถิดพี่น้อง หยิบยื่นศรัทธา อันยืนยาวชั่วลูกชั่วหลาน ณ วัดลอดช่องแห่งความสงบนี้